สวัสดีครับจุงกระแมวบองประโอนครุบครุบกันเนียแซมไซทุกคนนะครับที่กำลังรับชมช่อง YouTube คนเลี้ยงช้างลําเพลิน OFFiCIAL ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับผมที่กำลังรับชมและรับฟัง
สุวรรณจักร
สำบายดี <laughs> เจ้า นะครับตอนนี้ทีมงานแมวล่านะครับผมเลิกแล้วนะครับผมเบื้องหลังของเรานะครับตอนนี้เรากำลังจะ
เออเดี๋ยวไปเก็บเองมันยังหรอก
เก็บของนะครับผมเก็บของนะครับ
เออ
โอ้เก็บเองเก็บเองกับเสียงเสียงค่อยๆว่าต้องเฮ็ดเสียงสูงเก็บเอง นะครับวันนี้ ทีมงานเราเบื้องหลังนะครับผมกำลังทำงานเก็บของอยู่ นะครับตะกล้องตะกล้อง เย้
ของของขาดครับของขาด
พรุ่งนี้ โอ้อยู่ทางพุ่นนะครับไฟแสงสีสวยอลังการมากเลยครับผมนะครับนี่
ของขาดอยู่นะครับ
สุดยอดนะครับผมทางดุนกำลังซ้อมกันอยู่นะครับซ้อมถือว่าซ้อมนะครับไลฟ์สดวันพรุ่งนี้แล้วนะครับพี่น้อง โอ้ ถือว่า มวน นะครับมวนหลาย
เก็บของเก็บของขาดครับ
อะไรนะ
เก็บของเก็บของขาด
อืมเก็บของเดี๋ยวของขาดเดี๋ยวคนเตะสายขาดอะไรขาด
เออ
โอ้ ชนน <laughs>
เมื่อยแล้วครับมันเมื่อยแล้ว
เราเราเมื่อยเราเมื่อยเราเอ็นหลังอยู่
โอ้วันเมื่อยแล้ว
เออเราเราเอ็นหลังอยู่
ใครครับคุณติ๊กต็อก
โอ้หลังเบิ่ง TikTok บอก
เนี่ย
โอ้
ดูไหม
ฮะ โอ้คือคากแท้ ปัดโท นะครับเดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังสีเก็บของนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจบจากคลิปนี้เดี๋ยวจะเก็บของนะครับผมยังก็
ดูไหม
เอ๊ะอะไรอ่ะ
ติ๊กต็อก
<laughs> อ๋อโอ
เอ้าคือ้ไม่เสียง
อ๋อ TikTok ว้าย <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข่าโอ้ยเนาะ ปวดโพ่
ตา เสียตาเลย ตาสาธุ ตาโคขุนอยู่บ้านผมนี่แหละ มันดังย้อน
ยกมาว่าอีหลังปือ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 
ดัง
โอ้ยเนาะ
ดังย้อนไอ้เบ้านี่แหละ
นะครับตอนนี้โอ้กระรู้สึกหิวอยู่เด้
โอ้ยไม่กินอยู่
หิวดิหิวยัง
หิวข้าว
นี่ว่าเขาว่าจบประมาณนี้หิวพอดีเนาะ
เออ หิวหิวหิว
โอ้
แล้ววันนี้กับข้าวโอ้หลายอย่างเลย
จุ่ม
นะครับนี่
ความอร่อย
อ่าอันนี้พัดหน่อไม้ส้มนะครับ
จุ่มพระไม่รอยตนตน
อันนี้แกงเขียวหวานครับผมพี่น้อง แล้วก็พร้อมด้วยต้มไก่ ใส่ซ่าบอบอ นะครับผมนี่อันนี้ที่ที่เด็ดเลยนะครับผมอันนี้เขาเรียกอะไรพี่มัดนี่ อะไรปลาเนี่ย ปลาอะไรนะปลาขย้อน ปลาขย้อน โอ้ อ๋อปลาอูปลาขย้อน
ปยอน
ปลาขะแยงปลาข
ปลายอน
มันเป็นปลาเกาหลีเด้
นง
เป็นยังอ่ะ
ปยอน
<laughs> สนิทกับอ้าว
ประยอน
ไม่ยอนโอ้ นะครับ
จ้างมาโอ้
โอ้ยเอาละโอ้มันสิเดี๋ยวสิลงคลิปอะไรเด้อ เอ้ยเนาะ
ก็ก็ไปใส่เอฟเฟกต์เอาตีล่ะ
เอาอยู่ อยู่ อยู่หมองนี่กันแล้วครับพี่น้องเอานะครับตอนนี้คือผมปิดอันนี้เรียบร้อยแล้วแต่ว่าบ่ท่านได้ปิดสวิตช์นะครับปิด volume เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวปิดสวิตช์นะครับ เบิ่งสอง channel นี่คลิปนะครับผมมันใส่บ่ได้เหลือสอง channel เดี๋ยวมื้อไหนได้กลับบ้านเดี๋ยวสิเอาไปซ่อมนะครับผม ให้พี่ชายเพิ่นอันอันนี้ของของส่วนตัวนะครับของคนเลี้ยงช้างเองนะครับเอามาแต่บ้าน เอามาใส่กับแมวล่านะครับผมเพราะว่า อยู่ที่นี่อุปกรณ์ไม่พอใช้นะครับอะไร นะครับก็เลย เอามาซอยนะครับผม
โอ้ยธรรมดา
เดี๋ยวเอากลับไปซ่อมอันนี้ นะครับแต่วันนี้
ใครควรเรื่อง
โอ้คนละคนละคนไขควงไขควงเด็กน้อยเหรียญต้น โอ้ยไอ้อุดี โหดโพ โอ้ยเนาะ นะครับเบิ่งจากสายยังเป็นสายยังเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวจะเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวแล้วคลิปก่อนกันแล้วกันเนาะ ครับตัวนี้ก็เป็นนะครับตอนนี้อันนี้อยู่อยู่หน้ามอนิเตอร์นะครับออกหนึ่งนี่ครับผม นี่เดี๋ยวเราไปออกออก main ออกหลักเออคือไม่ใช่อันนี้มันหน้า main นะครับผมไม่ใช่หน้า main รุนะหน้า main ก็คืออันนี้คือที่ที่ที่ไล่ไล่ออกอัน ไล่สดนะครับ นะครับส่วนมอนิเตอร์อยู่หน้าหน้าตู้หน้าหน้าคนร้องหน้าคนพูดนะครับก็จะเป็นหน้านี่นะครับผม เป็นหน้าของออกหนึ่งนะครับนี่ นะครับไม่ได้เกี่ยวกับส่วนออกไลฟ์สดนะครับอันนี้เราจะเปิดแรงแค่ไหนก็ไม่ได้เกี่ยวกับการออกไลฟ์สดนะครับ เพราะว่าคือบางครั้งมันในการเล่นดนตรีมันต้องใส่ feel เนาะการร้องมันต้องมีเสียงตึ๊บๆตับๆออกเนี่ยคนแล้ว โอ้รีวิวสุดยอด <laughs> จะมาดูอีกอย่างเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเราปิดนะครับอันนี้ไม่ไม่ลอยซื้อมาใหม่นะครับโอ้ดังดีดังดีใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่าใช้ไปซื้ออะไรไม่ได้หรอกครับหมายถึงว่าเสียงคุณภาพใช้ได้อืม ต้องต้องตบเองเด้
มีไผ มีไผ
ต้องต้องตบเองเด้คือว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิมีสอดแทรกมาปุ๊บต้องฟ้าวไปก่อน
มุกผู้สิแปลกก่อน
สิบแปดก่อน ฮะ
เรื่องเมื่อไหร่วะ
อันนี้ครับ
เรื่องเมื่อไหร่
ไล่อยู่ครับผม
ไล่
อะไรคุณ
อัน
ไล่ไล่อยู่นี่นะครับ
อันยังก่อนครับไล่ไปใส่ครับอาจารย์ เอาอะไรพูด
ไล่ไล่ไปพูน
วันนี้ไม่จุงกะเนาะ
ขอบคุณขอบคุณ
เอากูเด้
ตาย
อเออเอากุลแซมไซขอบคุณพี่น้องนี่ สุดยอด นะครับโอ้ยทีมงานฮาเฮ เบื้องหลังฮาเฮโอ้ย
โอ้ย
ไปหัวเราะ
นี่แล้วคอยว่าละอันนี้นี่แหละมาก่อนหมูกับหลังหมู
ซ้ำกันล่ะกับกับคอนวอย เครื่องเสียงเวที
เนาะนี่แหละเขาเอิ้นว่าทีมงานเบื้องหลังมาก่อนหมูกับหลังหมู
ไอ้เนี่ยแต่มันงานเบาเบา
นะครับ อันนี้เป็นไม้ไม้เพิ่งซื้อมาไม้ซื้อมามื้อนี้แหละครับอันนี้
ไอ้แต่งานมันเบา
ครับ
เสียงมันเสียงมันนี่นะ
มันมีมันดังแก๊กแก๊กแก๊กมันวะ
แม่นปะ
บอนะ
เจ็บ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 
อ๋อเจ็บเจ็บเจ็บนั่นเสียงอัน อันเสียงอันเสียงมาของพอสุปญญาครับเจ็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 บเอาบ่
เสียงอ๋อเสียงไอ้
คนละแก๊ง
เสียงเสียงแจ็ค
ทำได้แล้ว
เอาบ่
ไอ้ดูคอมที่มันเคยเป็นที่แรกแต่ตอนแรก
อ๋ออันนั้นมันเสียงไอ้แจ็คแม็กกี้
อืม แม่นบ่
หลามันน่า
แม็กกี้คีย์บอร์ดแม็กกี้
อ๋อ
มันน่าสิรวมช่วง ช่วงเรียนนะ
คีย์บอร์ดแม็กกี้
แต่มันสิบ่ บ่บ่ได้ยินชัดแต่ว่า
อืม โอ
ไปฟัง้ในนี้สิถึง
ผมกับบอลูเนาะอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนครับพี่น้องนะครับถ้าเราปิดสวิตช์ตัวนี้ก็คือ
เออ
จบที่เดียวเลยครับผมคือดับหมดเลยนะครับ ดับไมค์นี่ดับหมดเลยนะครับนี่
อัปเดต อัปเดต
มันสิดับไปทีละ channel ครับผม
พวกมันมักแต่เบียดนั่นแหละ
อืม
พวกไอ้นี่มันมักแต่เบียดละ
อ่าดับไปแล้ว ดับไปแล
เบส้เบาเบสเบากันเลยบูทเบสไทยเนี่ย
ว นะครับ ส่วนตัวนี้ก็
แตกหูแตก
ออกนะครับผมนี่
เอาจังไหน
เออ
เอาให้มันชัด
โทรศัพท์ผู้ฟังน่ะ
โอ้
เบสเบาเบส
มันดีส่ำใด
นะครับอันนี้เป็น
โทรศัพท์ผู้ฟังบ่ดีก็คือเก่าเฮ็ดเสียงไปดีส่ำใด
iPad ที่ใช้กับรถแห่นะครับรถรถแห่ลำเพลินเตอร์เสด็จนะครับเอาลงมาใช้งานชั่วคราวนะครับ
เดี๋ยวเบียดเบิ่มเบิ่มเบิ่มเลยเนาะ
โทรศัพท์ดำพันสองพันสิมาฟังม่วนๆบ่เป็นเด้
เอาก็เก็บ ปิด mix ก่อนครับผมตอนนี้นะปิด mix เก็บเราเตอร์นะครับ เนี่ย โอเคครับผมพี่น้อง
สิมาฟังม่วนคือเป็นหมื่นบ่ได้เด้เนาะโทรศัพท์เนาะพันสองพันเดี๋ยวมาตีนั่นตีนี่
<laughs>
หูฟังไว้อันละร้อยกว่าบาทเนาะ
บางบางที่บางที่เนาะก็เข้าใจอยู่ว่าคือ อ่าหูเวลาเวลาเราฟังหรือว่าเวลาเราทำเราเราก็ไลฟ์อ่าทดลองดูแล้วแต่บางครั้งบางทีคือ เรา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 ต้องรู้ด้วยว่าคุณภาพของโทรศัพท์หรือลำโพงโทรศัพท์เออแตกหรือเบาอะไรบางอย่างนี้นะครับผมบางที่มันเกี่ยวกับโทรศัพท์นำ <coughs> บางที่ก็ภาพเน็ตคือบางที่เน็ตของเขาบ่เสถียรอย่างสี่ก็มีครับผม นะก็มีส่วนเนาะ
ของแท้เลย
ยังก็
แต่รับมือมิกมาคุยเองได้เนี่ยมาเบาเองยังสีเสื้อได้เนี่ย
โบ
มือมิกเลย
ย
สุดยอดเลย
สุดยอด
ยอมยอมเสื้อเสื้อเสื้อ เราแมนมือมือมือมิกเนี่ยบ่เสียได้ คอนบอยนี่บ่เสียได้
<laughs>
ต้องเวียนเห็นเป็นยกเล็กอยู่แมนก่อน
ไปซอยเขาไปซอยเขา นะครับ
โอ้ยได้คลิปหลายกันอยู่นี่
โอ้
เสียงมาเสียงหยัง เสียงหมานี่ โอ้ไกล
เสียงมากครับพี่
กลับบ้านเลยเหรอ
เอาละครับพี่น้องนะครับคลิปนี้เป็นสำนีสกอนเดี๋ยวเจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับผมรายการแมวล่าเราจะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงนะครับพี่น้องอย่าลืมมาค่ะอ่าให้กำลังใจด้วยพี่น้องในช่วงบ่ายโมง
ก็มือระบบ
เนี่ยแหละครับเอาตอนนี้นะครับทีมงานเบื้องหลังฮาเฮของเราก็
กูเกิล ระบบบอกเบิดเลยโทรศัพท์
นะครับ ก็ขอตัวก่อนกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกันแล้วกันครับผมขอบคุณมากๆครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับจุงกระเอาคุณบ๊ายบายครับผม